อ่ะวิวงานสิ
ลำลำลำ พายุเฮอริเคนที่พัดถล่มเมื่อไม่นานมานี้ทำให้คนไร้บ้านในกรีนไซด์ต้องอพยพไปยังหอพักเพื่อหาหลังคาคลุมหัวและที่พักพิง หอพักเหล่านี้อยู่ในรายชื่อเฝ้าระวังของ LSPD มานานแล้วในฐานะสถานที่น่าสงสัยและควรจะต้องทำความสะอาดมานานแล้ว การรวมกันของจำนวนคนไร้บ้านที่เพิ่มขึ้น และความเสียหาย ทั่วไปของอาคารเป็นเหตุผลเพียงพอที่หน่วยสวาท LSPD จะเข้ามาตรวจสอบอาคารและกำจัด ผู้ก่อปัญหา
ไหนซองสุ่มสินะ
คนไร้บ้าน
ซองสุ่มของคนไร้บ้าน
คนไร้บ้านเล่น
มีอะไร
<laughs> เล่นปืนกันเหรอ
อืม คนไร้บ้านบ้านเขานี่เล่น Assault Rifle นะเว้ย
<laughs> ลุย
ข้าของเรามีสารวัตรแจ๊ะมาคนหนึ่งวะเฮ้ย
<laughs> ใส่ light armor มาเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
ทางนี้เหรอ
ใช่แล้ว
สงสัยสารวัตรแจ๊ะ
ใคร
ไหนมีเจอกัน
ใครเนี่ยใครเนี่ย เฮ้ยเดินหนีไปหน้าตาเฉยเลย รอซื้อเนี่ย
เปิดประตู
ภาพมันมัวมัวป่ะวะ
ยอมแล้ว ยอมแล้วหนึ่ง
ไนวิชั่นไนวิชั่น
ชั่นดีกว่า
ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยห้ามชักปืน <laughs> เออท่าตาย
ทำเล่นปืน
เฮ้ย เฮ้ยมีคน มุดออกมาจากท่อ
วัด
เออต้องยิงเลยถูกต้อง
โอ้ยเฮียโลก
<laughs>
อืม
เฮ้ยสู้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 
อืม
ซอกซอยเยอะจังฮะ
อื้อหือ เหลือบอย่างเยอะเลย
โอ้โหแล้วเข้าได้ทุกห้องด้วย เสียงใคร เฮ้ยเฮ้ยวิ่งหนีไปคนนึง
วิ่ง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 พี่ดอก อู้เจ็บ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 
ตายยัง
ตายแล้วมันเข้าซอกนี้ได้ไง คนไร้บ้าน
ซ่องซุ่ม
คนอะไรบ้านเล่นปืน
โอ้มันมีรูแบบทะลุหากันงี้ได้ด้วย ไปทางไหนแล้ว
โอ้โหมุดรูด้วยวะ บ้าเลย
ไม่จับมันนี่เลยเหรอ
เออไม่จับแล้วคนผู้หญิงโอ้โห
โอ้ สวยไหม โป่งตัวซะดีๆอีหนู
ได้อยู่
ดูด้านหลังใช้ได้ ได้อยู่ ได้อยู่ แต้มสีแดงอะไรไว้บนหัวด้วย <laughs> โอ้ในตาสีฟ้า
อืม แต่มันต้องแอบยิงกระบาลมันแน่เลยวะเหี้ยกลางกระบาพอดีเลยเนี่ย
อะไรวะ
มีรอยแดงๆนะภาค
ยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ยกระสุนยังไม่ได้ลั่นเลยผมมาถึงเนี่ย
อืม
เรียบร้อย
โอ้
เฮ้ยใครสีเปื่อยไม่ใช่
อะไร
<laughs> มีคนวิ่งไป
มัดไม่ได้วะ วัด
โอ้ตาดมันใส่กูเลยเหรอ อยู่ในห้อง
ไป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 
อุ้ย
นี่โยนมาทีนึง
โอเคยอม
ของแท้ของแท้ เอ้ยตกใจ <laughs> มาอย่างงี้แล้วมาอย่างงี้แล้ว
ก็ตามหลังมานี่ หนึ่งสองสมมาทำอะไรกันฮะบ้านช่องไม่ยกับ
ไม่เด็กเดินหน้าเกย์
เออ โอ้หน้าโคตรแก่เลย นี่แน่
<laughs> -50
นขวามีคนด้วย
อยู่ด้านซ้าย
สวยครับ
ตาย บ้าเอ้ยมันไม่ยอมวางปืนว่ะ
อยากยิงก็บอกอยากยิงก็บอก
โทษทีนะเพื่อน หมดแม็กเลย วางอาวุธลง อย่าขยับ ถ้าขยับกูจะยิงไม่โดน
<laughs>
ไอ้นี้อะไรมึงต้องการอะไรโอ้โหดูเสื้อเลยเนี่ย
โอ้โห
ไม่ลองระเบิด
เดี๋ยว
ลองไปโดนระเบิดเปล่าวะ
มีแต่ขวดเหล้า อืม
อะไรวะเนี่ยภารกิจ
เฮ้ย เฮ้ยใคร
อะไร อะไรอะไร
เฮ้ยอยู่ดีก็เดินมาอยากจะช้าอะไรครับมันเนี่ย
มาให้จับเหรอ
ดูมันดิดูดิ เดิน
โอ้ย
ไหนไหน
ยังรอ
เฮ้ย
เดินยังรอ
ไอ้
ยกมือขึ้น
ใส่สูตรปะ หลงยกมือโอ้โหมันคือ
โอ้กูบอกให้ยกมือขึ้น
เดินมาอย่างนี้น่าจะหลอนยาปืนก็ไม่ทิ้ง
เดินแบบว่า ทำ MV
น่าจะหลอนยานะ
เดินมาอย่างช้า
เมื่อกี้เหมือนเห็นว่ามันกำลังจะวางก้มวางอาวุธลง
เบนแม่งยิงคนไม่มีทางสู้ด้วยว่ะ
ปืนมันลั่นนะ มันเก่งมึงรู้ไหมเวลาแบบเขาจ้องนานๆแล้วมืออยู่ที่กล่องไกลแล้วอ่ะเหี้ยมันเก่งไงเส้นกระตุก
มือลั่นนะ
ๆจบแล้วเหรอโอ้ easy จังเลยแล้ว
คนไร้บ้านเอาอะไรมากเลย คอมเรดเนี่ย
ทำ DLC มาขายมีแค่นี้เองเหรอด่านแรกเนี่ย
โอ้ย อี <laughs>
ตัวประกันคิดสู้กับเจ้าหน้าที่ครับ
ดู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 
เออาร์กูยังไม่ทันได้ยิงเลย
ดูดูมันคิดจะสู้เลยให้มันมองหน้าเห็นไหม
<laughs> เด้งเลย นี่มันอะไรครับเนี่ยแล็กดออะไรแบบนี้
เออไปเลยไปเลยเป็นบวกกันด้านหน้าดีกว่า
น่าจะ E ด้วยมั้งเนี่ยยิงไปเยอะแล้วเนี่ย
เฟลอะไรไม่รู้เนี่ย มี คุณจะคนไร้บ้านมีพวกอาวุธ AR อยู่ไม่กี่คนเอง
โอ้
พี่ได้ยิงเล่น
F F ไปเลยครับ